สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะคะ วันนี้พี่อังขอเสนอค่ะ พู่จอมพลค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่เลยนะคะ สูงได้ประมาณ 3 เมตรค่ะ ทรงพุ่มโปร่งแผ่กว้างนะคะ ลำต้นของเขานะคะเป็นเปลือกต้นสีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็มีรอยด่างเป็นวงรีสีขาวเทาทั้งทั่วทั้งต้นเลยนะคะ ส่วนใบเขาค่ะเป็นใบประกอบแบบขนนก2ชั้นนะคะ ปลายคู่ค่ะ เรียงสลับกันนะคะ ใบย่อยเล็กมาก มีประมาณ 5-10 คู่ค่ะ ใบรูปขอบขนานนะคะ ปลายใบนี้มน โคนใบนี้เบี้ยวค่ะ ขอบใบนี้เรียบค่ะ ดอกนะคะเป็นดอกช่อกระจุกค่ะ แน่นที่ตรงซอกใบนะคะ ใกล้ปลายกิ่งค่ะ คล้ายๆดอกกระถินเลยค่ะ มักจะบานพร้อมกันทั้งช่อแล้วก็มีขนาดนะคะ ประมาณ 4-7 เซนติเมตรค่ะ ดอกนี้มีสีขาว สีชมพูนะคะ แล้วก็มีเกสรเพศผู้นะคะจำนวนมากเลยค่ะ โคนก้านเขานะคะ สีขาวค่ะ เชื่อมติดกันเป็นหลอดเลยนะคะ ปลายแยกเป็นเส้น เล็กนะคะ ยาวสีขาวหรือว่าสีชมพูนะคะ ปลายแยกเป็น 5 แฉกค่ะ เราก็มีฝักด้วยนะคะ มีเมล็ดด้วยค่ะ ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ แต่ถ้าดกจะให้ดกมากๆนี้จะอยู่ในช่วงธันวาคมถึงมีนาคมนะคะ ผลแห้งของเขานะคะ เป็นฝักแบนๆอย่างที่เห็นเลยค่ะ เมื่อแก่นะคะก็จะแตกด้านข้างๆนะคะ เป็นเมล็ดสีน้ำตาลค่ะ มีประมาณ 4-6 เมล็ดค่ะ ชอบดินร่วนนะคะ ดินร่วนปนทรายค่ะ น้ำปานกลางนะคะ แล้วก็แดดเต็มวันเลยค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำหรือว่าเพาะเมล็ดก็ได้นะคะ หรือว่าตอนกิ่งนะคะ ดอกเขาคล้ายๆดอกกระถินเหมือนกันนะคะ เหมือนที่พี่อังบอกไปนะคะ วันนี้นะคะ พู่จอมพลค่ะ ขอโทษค่ะ พู่จอมพลค่ะ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อย เพราะว่าเสียงแหบมากๆเลยค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีตังค์ใช้เยอะๆ สวัสดีค่ะ